เมนูนอนนาของเฮาปีนี้บ่มีเป็ดบ่มีไก่มีตั้งแต่มีไวๆใส่ผักบงนั่นเอง <laughs> อาหารแลงก็คือสิแม่นต้มหมี่ไวๆใส่ผักบงอืม สาๆบ่กินดอกกินไวๆนี่แหละ มันจังทันใจ ก็ยามันไปนอนเอาบรรยากาศซื่อๆแต่ว่ามื้อนี้เอื้อยแล้วก็ ดำนาเด้ มีคนมาดำนาซอย หลายคนเติบอยู่เอื้อยอายนั่นแหละซอยกัน เขาเจ้าก็ ขาเป็ดขาไก่อึกกระทึกอยู่ แต่ว่าเฮาออกไป สวยหลายนะฮะตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วคือสิบ่ทันตอนนำเขาหรอก ตอนคือสิเบิดแล้วเนอะ เขาเฮ็ดครัวใหม่นี่เนาะ ขอตะกอนไปทางไหน บ่ออก
นี่แหละ
เอ้าตะกอนมันคือครัวสูงอยู่ ที่ไหนหมาไปที่
ลูก อือง่วงง่วง
ย่างไวๆย่างไวๆยุงหลาย ย่างวิดป่านี่ก็ฮอดนาแล้ว
อยากนะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะจั่งสิไปเลาะหาเห็ดเพราะว่าเห็ดออก เห็ดดินเห็ดข่าแล้วก็เห็ดละโงก แต่ก็คือสิบ่ทันเขาเจ้าดอก
อืม
เพราะว่าคนหากันอึกกระทึกอยู่ <laughs> เห็นบุญเหลือไปหามื้อเช้านี่คือได้ได้แกงหนึ่ง แต่มันก็ยังอ่อนๆจุ่มๆอยู่ อยู่ในป่าบ้านนาเฮานี่บ่แม่นว่าสิมีตั้งแต่หมู่บ้านเดียวเดะ มาหา แนวอยู่แนวกิน อยู่ฟากเบื้องนั้นเขาก็ข้ามมาหาเพราะว่าฟากเบื้องนั้นมันบ่มีป่า มีแต่ข้ามมาฟากเบื้องนี้ เบื้องนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แหน่จักหน่อย ที่จริงพวกเห็ดหอนหรือว่าอิหยังต่างๆมันก็หลายอยู่แต่ว่ามันบ่ไหวคนเพราะว่าคนหลาย มันหลายหมู่บ้านเนาะ
โอ้
เผลอๆเขาก็มีตั้งแต่หาขายบ่แม่นหากิน คันส่ำกินนี่
อืมกวาง
ใช่
อืมเลยบินไปเลย
แม่นบ่ โอ้ ไปอยู่อยู่ก่อนทำไมก่อนนั่นเดี๋ยวสิไปเอาให้
นี่ก็เลย
แมงกวงไผเนี่ยเคยเห็นแมงกวงเหรอ <laughs> แมงกวงจับอยู่ในหน่อไม้
ตาไปสั่นมา
อืมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแมงกวงเห็นบ่เนาะ
น้องไปสั่นนะ มันไม่ว่าจะมี
มีบ่วะ
มัน
เอามาเบิ่งเบิ่งแมงกวงเจ้า คือกันกับแมงกวงบ้านข่อยอยู่บ่อ้าได้สองตัวโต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 เอา
ดู
เบิ่ง เอออันนี้คือแมงกวงอายาติงเบิ่งละสาวสิทายให้เขาจะเบิ่งเอ้า นี่ มันกินหน่อไม้อ่อน คล้ายๆหลวงซาคูหั่นน่ะตัวแม่มันเด้บ่แม่นตัวหลวงมัน
มี
เออนั่นแหละ สองตัว
เอ
ปลาใส่มือเบิ่ง ปลาใส่ฝ่ามืองามๆเบิ่ง ปลาโตโต เขาเอาไปเฮ็ดหยังกิน หึ
ยี
เอาไปจี้ <laughs> นั่นดิ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วเด้อ พอตั้งแต่มาฮอดเที่ยงไข้ก็ขึ้นกินยาก็เลยนอนพักผ่อน แต่ว่าตอนนี้สิย่างไป เถียงเอื้อยเพิ่น <laughs> หิวข้าวนั่นเอง ตื่นมาแล้วรู้สึกหิวข้าว ก็เลยว่าสิย่างไปหาของกินก่อน ผู้ใดที่เบิ่งคลิปช่วงนี้ก็กราบขออภัยก็แล้วกันเนาะคลิปมันก็สิเป็นมะนองมะแนงบ่ต่อเนื่องเพราะว่าเจ้าของช่อง บ่สบายนั่นเอง คลิปก็อย่างที่เห็นนี่แหละ <laughs> มันก็สิบ่เต็มที่ปานใด เพราะว่าร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงปานใด ข้างหอดเขาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเราสิไปอาบน้ำห้วยจากนั้นมันสิมืดก่อนแล้วมันสิบ่เห็นหุ่งนั่นเอง มื้อนี้เมนูเราก็ง่ายๆมีต้มหมี่แล้วก็ เป็ดเอื้อยเราจงไว้เดี๋ยวฟ้าวไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าเอื้อยแล้วก็ หลานๆเราไปแล้วเดี๋ยวเราสิฟ้าวไปมันสิมืดเดี๋ยวสิบ่เห็นกันโอ้ น้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นๆ ก็จะบ่ได้ขุดน้ำสางไว้ทุ่งนา มันขุดแล้วก็สาง ใสเด้น้ำมันออกบ่
มันเริ่มเสียตัง
โอ้ยเดือดบ่เนาะ
อ่ามาใส่ใส่
น้ำใส
พอไม่อยากได้ใส่ลาย
น้ำนี่บ่ได้ใสเลย
เล่นไฟขวด
อืม
ไม่ยอม ใช่ มีดีไม่มีก็เราต้องลาย เอ้ย เอ้ามันก็บอกวะ เนี่ยแน่นอน เอ้า เบิร์ดระบยักโอ้ โอ้ย อ่ะผมสบุกกันนะ ไปยาสองโล อ้าวจะมีกบอ่ะ
โอ้ ลุกเป็นลุกเว้ยเฮ้ย อ้าว อาหารวันหน้าเฮา มีไว้ไว้อยู่ <laughs> อ่ะแกะใส่ นี่ พักนี่แหละเด้อ ว้าว บ่มีในทูซ้ำ แล้วสิกินได้บัดที่นี่เหรอ อาบน้ำน้ำกับพ่ท่าน
มันถึง
ฝนมา
เพราะมันใส่ไพ่เหรอ
ทงมันปลาไปก่อนอุ้ย นี่ทงมันปลาลงใส่ไปลูกเอ
ดูทองเหรอ
อย่างอ่ะถอก นี่ ตรงนี้ใส่ผักบง โอ้โหเอาวิวิวิ มาโทษโทษ <laughs> นี่ขนาดไว้พนักงานเฮา อ่ะแกะใส่
พวกพี่ก็ใช่เหรอ
ของพี่ก็ใส่ลูก
แต่ใช่หรือไม่โลไป ว่า แต่ว่าเป็นการว่าบัตร หาเกี่ยวกับว่า
ว่าฝนสิตกมาแห้ง บ่มีจอยมีแต่ฝนตกแลน แต่ว่าอยู่เถียงนานี่อากาศเย็นเย็น ม่วนบ่หาดนอนนา
เหมือน
บ่ม่วนมื้ออื่นมานอนอีกวะ เอ้ยมื้ออื่นมานอนอีกปานนั้นชวนว่าอยากมาเลย